เคลียร์พื้นที่ quest tier 3อย่างเดียว มีหมาระวัง
โอ้มานั่งใส่กระสุน
<laughs> ไม่มีอะไรปะขึ้น หมามาเลยครับ หมาทั้งหมาทั้งหมู โอเค ขอเจือนหมูแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งไป โอเค เรียบร้อย หรือครัวก่อน ครัว โอเค รู้สึกจะมีงูนะ บอยถอยมา
หมู
อุ้ยมึน
งูงูงูวิ่งตามกูอยู่ ไหนวะ
นี่ตายแล้ว 2 ตัว ตาย
ได้เลย
ไอหัวสมองที่เป็นเหมือนปวดหัวนี่กินอะไรพาราใช่ไหม
อ่าใช่
มีปะวะกู ไม่มี ไม่เป็นไร
มี4 เม็ด
เอามา1 เม็ด ขอแล่เนื้อหมูก่อน อ่ะ เสร็จแล่เสร็จละ
เดินมา เริ่มกดยากแล้วว่าไกด์ เป็นเพราะอะไรวะ
ยังไงคือกดยาก
พวก ไอตัวปุ่มกดอะ
เมาหรือเปล่า เมามันเริ่มเสื่อมมั้ง
ใช่เมาส์ไอตัวคีย์บอร์ด น้องหมาหลับปุ๋ยเลย ไกด์ถอย
มันจะโดด นี่ไง หมาอยู่นี่
ตัวหนึ่ง ยิงยัง
อยู่หมาอยู่ข้างๆห้องนี่แหละ
ทำไมเยอะจังวะ
ทำไมกูซ่อมไม่ได้ จะอัปเกรดมันตีเรื่อยๆว่ะมันเลยอัปเกรดไม่ได้ อยู่ในนี้อ๋อมีไก่ ไก่ไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะเป็นซอมบี้นอก แล้วมันนับเป็นซอมบี้ไปเลยอ่ะ
ไหนวะ
นะอ๋อหมูเหรอ
หมู น้องหมู แลกก่อนนะ
น่าจะเหลือที่แน่น
อือฮึ เฉือนไก่ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ห้องนี้
เขียนหมาไป
เฉือนหมาก่อนนะ ตายไหม เอา โอเค เคลียร์ ป่ะหรือของ หมดแล้วป่ะ เอาล่วง ไม่มีอะไรเนาะแถวนี้
อืม ใช้กระสุนมึง200กว่านัด
มาโยนมานี่ เดี๋ยวนะพิกัดบ้านเราอยู่ทางไหนวะ โอ้300กว่าเมตร ป่ะลุย เคลียร์พื้นที่เคลียร์4 4 5โอ้โห
มันเป็นของชั้นสองอะแต่กูสกไปยิง ขึ้นมากับกูว่า อีตัว
ระเบิด โน่นอยู่ฝั่งโน้น
ไอ้มึงออกมาทำไมนะตัวกิ๊บตามมึงไปเลย
กูอยู่ตรงรถโรงเรียน ยิงตัวกรีดตายไป2ตัว หรือรถ ข้างนอก2ตัว โอ้ยเกือบโดน แอบอยู่นี่ ข้างนอกน่าจะหมดแล้ว มั้งนะ ดูก่อนนะอ้าวทำไม
มันจะตายเลย
ออกมา ออกมา วิ่งมา โดดขึ้นไหม ทำไมไม่ขึ้นนะ
ใส่นี่อยู่ใส่กระสุนอยู่ แล้วทำไมมันเยอะจังวะ
ไม่รู้ ตอนนี้กูอยู่บนรถ ข้างบนหรือเปล่าวะ
ใช่
ทำไมกูได้ยินเสียงแถวนี้ ไม่มีนี่หว่าตรงรถ ซ่อมปืนแป๊บหนึ่ง เยอะมากเลยนะแม่กำลังทยอยลงมาแล้ว
อืม ไอสัตว์ตรงกูนี่เอง
<laughs> ขึ้นรถมา
มันตีตรงกูข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเว้ย
ข้างบนใช่ไหม
เออพอมันตีแตกปุ๊บมันก็ยอยลงมาดีกูหันไปเจอพอดี
<laughs>
นี่อ่ะทางนี้
เคาะลงมาพอดี ตรงไหนเนี่ย
ทางนี้เนี่ย
อยู่ไหนวะ น่าจะข้างบนเหรอมั้ง
ใช่ก็ยังไม่สปอนไงมันแค่เห็นไอ้นี่เก็บของก่อนเลยไก
โอเคกำลังเคลียร์ หรือโรงอาหารอยู่
เห็นขยับแล้วกำลังเดินมามั้ง นี่ไงไปแล้ว
นี่อยู่ข้างนอก
มันเดินมาอีกตัวหนึ่ง ซื้อไม่ได้
โอเค ข้างนอกหมด
เสียงเงียบไปละ
งั้นอย่ารื้อชั้นหนึ่งก่อน ห้องน้ำรื้อแล้วเนาะ
ห้องน้ำนู้นรื้อห้องน้ำกำลังรื้อ
โอเค กูกำลังรูชั้นหนึ่ง อ้าว ห้องเรียนนี้ ไม่มีอะไร
อยากได้ลูกซองแปดแล้วอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมันอึดอัดมากเลยลูกซองไทยประดิษฐ์ ตกใจ อยู่ๆแม่งวิ่งสวนเนี่ย หมดยังวะ เออหมดแล้ว
กูกำลังรื้อห้องครัวอยู่ชั้นหนึ่ง
อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ ฝั่งนี้ยังไม่สปอน
อันนี้เคลียร์แล้ว
นี่มาแล้ว 3-4 ตัว อยู่ในห้องนู้น นี่ห้องนี้ ลุกละ อ้าวมึงไปไหนอะทำไมมึงไปทางนู้น
กำลังไปดูเฉยระวังขาบอย
ตัวนี้ ไหนมีอะไร ห้องนี้ไม่ได้ดู
ห้องนี้ไม่มีอะไร
ไหมมีอะไร
มันก็ต้องขึ้นข้างบนเนาะ
ใช่ขึ้นอยู่แล้วเคลียร์ชั้นหนึ่งให้เสร็จก่อน เข้าไปดูแล้วใช่ไหม
ห้องนี้ อย่างมั้ง ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วมีแต่เทียน ชั้นหนึ่งน่าจะหมดแล้วล่ะ
เอาฝั่งเนี้ยฝั่งนี้มึงรื้อแล้วใช่ไหม
ใช่ฝั่งนู้นรื้อหมดแล้ว อุดประตู
ชั้นสองก็เคลียร์ชั้นสองก็เคลียร์ไปเยอะเลย
อุดประตูก่อน <laughs> ชั้นสองนี่มันโดดลงมาหมด อันนี้ลงอาหารเคลียร์แล้ว ขึ้นเลย
ดา
ขึ้นเลยเนาะปุ๊บ
ขึ้นแล้วใช้คำว่าขึ้นเลย
เลือด มึงเหลือครึ่งอะระวัง
แล้วสินะ
นี่ไงมันออกจากห้องนี้ตีจ้าเอ๋มือพอดีเลย
ยังฮาเลย มันอยู่ไหนกันวะ ดีว่าหันหลังคือหน้าชนไปที่พอดีเลย
ชนกำแพงพอดีใช่ไหม
เออ สองตัวนี้ หลุด QC
ห้องนี้ไม่มีละ ห้องน้ำ ห้องน้ำรื้อแล้ว
เอ้าโดนอะไรวะ
ไอ้ข้างล่างตบอยู่ไง
ออกมานะรำคาญที่ผายเลย ดิ๊ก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 ไม่โดนสักที
<laughs> หรือห้องน้ำก่อนนะ
มีทางไปอยู่นี่
รอสักครู่
เดี๋ยวไปรื้อของก่อน
อือฮึ ห้องนี้นี่อ๋อมีเชือกอยู่เนาะใช่ไหม
ฮะ
เชือกนี้อะไรเนี่ยไม่รู้ไม่มีอะไรมั้งเชือกนี้
เชือกเหรอ ไม่ได้นู่นฝั่งนู้น
อ๋อ นี่ไงมันมีทางขึ้นนี่เนาะ
กูก็บอกว่าทางขึ้นอยู่นี่
ไปขึ้น
แค่ไปเลื้อยมันก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เคลียร์ของในตัว บอยกระสุนยาวไปอีก50กว่านัด เก็บยังเก็บแล้วเนาะ ไป
ไปในไกด์
นี่ไง
มีที่แน่นด้วยมีระเบิดด้วย โอ้ย โอ้ย
โดดขึ้นมาอุ้ย
นี่นู่นนู่นระเบิด ไว้ยังตัวระเบิด
ยัง ลบปล่อยโดดเร็วโดดหนี ทันไหม ตายหมดเลยนี่หว่า
ตายเกือบหมดเลย
อยู่ในเต็นท์อ่ะอีกหน่อย วิ่งมาแล้วบอย เคลียร์ เฮ้ย
เคลียร์เพราะพี่แน่นเลย
ที่ระเบิดอ่ะ
ติ๊ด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 
ตุ้ม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ
แล้วกูก็ช่างเนาะ กูก็กระโดดขึ้นมาเจอพอดีเลย <chuckles>
<laughs> สรุปของอยู่บนใช่ไหมเนี่ย
จริงๆ จริงๆเคลียร์ข้างล่างแล้วก็มายิงมันก็ได้
เออ
กูเสกโดดขึ้นมาเจอ
จะเอ๋พอดี
สรุปนี่ กูนี่หาเรื่องทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไงไม่รู้ไง
ไอ้แต่ quest นี้เพิ่งทำครั้งแรกนะ
อืมใช่
เหี้ยแต่ของในเต็นท์พังหมดเลย
อืมช่างมันเถอะไปตั้งพิกัดต่อไป900กว่าเมตร อะไรวะโอ้อยู่ทางนู้นเนี่ยคนละทางกันเลย